ที่เรามั่นใจเราคิดว่าพอจะทำได้ แล้วก็อย่างที่ตัวเองทำทุกวันนี้อาจจะมีอยู่แค่ข้ามสาระไปแค่ เกี่ยวกับโภชนาการเพราะว่าอย่าง อย่างหนูสอนหนูชอบสอน
สอนวิชาอะไร
สอนภาษาอังกฤษค่ะ
ว้าว
ใช่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยตัวเองสอนภาษาอังกฤษมีภาระงานเกือบ หลายๆอย่างมีชิ้นมีมีชิ้นงานให้เขา
อืม
อย่างที่ชอบสอนมากที่สุดตอนนี้ก็คือเด็กก็ชอบเรียนก็คือเรื่องอาหาร
อืม ครับ
ให้เด็กเขาทำอาหารจริง
อ่า
อาหารท้องถิ่นของจันทบุรีเองซึ่งตัวเองไม่ใช่คนจันทร์นะคะก็ไม่เคยรู้อะเลยได้จากเด็กนะคะ
อ๋อครับ
ว่ามีทำอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาก็มีเขาก็จะได้ส่วนผสมภาษาอังกฤษหัดพูดฝึกสื่อสารต้องไปหาข้อมูล
นะฮะ อืม
แล้วก็เสริมไปว่าไปหาว่าคุณค่าอาหารเนี้ยคุณค่าโภชนาการ เป็นอย่างไรตัวเองจะสอนได้อยู่แค่ตรงนี้เด็กก็จะแบ่งกลุ่มมีต้องไปหา ต้องไปซื้อของต้องไปหาคุณค่าของอาหารโภชนาการปริมาณ
แต่ผมยังฟังไม่เข้าใจอาจารย์แล้วมันอาจารย์แทรกภาษาอังกฤษตอนไหน
ทุกอย่างเขียนพูดเป็นภาษาอังกฤษ มีอย่างเช่นเขาจะออกมานำเสนอเขาก็ต้องเขียนมาให้เราก่อนแล้วก็นำเสนอเด็กชอบสนุกกับการทำอาหารด้วยพูดภาษาอังกฤษก็แบ่งไปภาษาคนไหนพูดเก่งแต่หนูจะบังคับว่าพูดทุกคน
อ๋อ อืม อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยก็เป็นภาษาอังกฤษเป็น งานเล็กๆเทอมหนึ่งมี มีสัมภาษณ์คนอื่นบ้าง มาแสดงเป็นกราฟเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ก็คือโยงเข้ามาแต่ว่าโยง
ครับครับ ผมก็จะวิจารณ์ว่าที่อาจารย์ขาดไปก็คือเพื่อนที่จะมาช่วยกันเองอ่า
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อนที่จะมาเป็นกระจกสะท้อนให้อาจารย์ได้เองนะว่าอะไรที่ฉันทำไปเนี่ยเด็ก
ใช่ ซึ่ง
เด็กได้อะไร เด็กได้อะไรมีวิธีดัดแปลงให้เด็กได้มากกว่านี้ไหม มีวิธีดัดแปลงให้เด็กได้ตามหลักสูตรไหม แต่ในแต่ต้องขออนุญาตเปิดวงเล็บนะได้ตามหลักสูตรนี่เผลอๆได้ภาษาอังกฤษที่ใช้การไม่ได้นะ <laughs> แบบที่ประเทศไทยเราเผชิญอยู่ทั้งประเทศนะ
ไม่รู้จะเข้าอาเซียนไปทำไมเนี่ย
เป็นภาษาอังกฤษที่ใช้การไม่ได้นะ ผมก็เป็นตัวอย่างของคนที่ที่ภาษาอังกฤษใช้การไม่ได้นะ อ่านได้
ใช่อ่านได้
อ่านได้อย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงว่าการ
คนไทยอ่านได้ค่ะ
อ่าแต่มันใช้การไม่ได้ไง
พูด สื่อสารไม่ค่อยนั่น
อ่า ขณะที่อ่าภรรยาผมเนี่ย ตกภาษาอังกฤษตลอดทางพูดภาษาอังกฤษปลอเลยทุกวันนี้
อืม
พูดปลอยิ่งกว่าผม เออมันพลาดตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อย่างอย่าง
ไม่เข้าใจอ่ะ
ประสบการณ์มั้งคะ การที่เราอย่างหนูเรียนเอกภาษาอังกฤษมาอย่างตอนเรียนมัธยมต้นเนี่ยก็ตกภาษาอังกฤษนะคะแต่ก็พอมปลายบังเอิญเรียนตามเพื่อนก็เรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วที่เราพูดได้เมื่อก่อนพูดไม่ได้ต่อให้จบปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษมาก็ พูดพูดแบบว่าใช้การไม่ได้คือฉันพอพอได้
อ่า
แต่ตัวเองมาพูดคล่องก็คือ ต้องไปจริงๆต้องไปอยู่
น่าสิถึงถึงถึงว่ากลับมาเรื่องนี้ก็คือว่าอาจารย์ขาดการขาดเพื่อนที่จะมาช่วยกันเอง
ที่เขาจริงๆที่จะ
ถ้าถ้าเกิดอาจารย์ไปเจอเพื่อนแบบนี้สักสองสามคนเนี่ยผมคิดว่า พี แอล ซี กลุ่มเล็กๆสามคนมันก็สตาร์ทได้ แต่แน่นอนอาจารย์ก็จะเผชิญเผชิญการตั้งคำถามจากคนรอบข้างทำอะไรกัน
อย่างอาจารย์นิดา
ทำอะไรกันอยู่ซึ่งตรงเนี้ยเราเองผมเองก็ยอมรับว่าก็ยังหนักใจว่าไม่รู้จะพิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็น ได้ภายในกี่เดือน
อ๋อ
ว่าว่าผลการเรียนของเด็กโดยรวม ที่จริงดีขึ้น
นับเป็นปีแน่นอน
นับเป็นปีแน่นอน แต่ว่าความสุขที่อาจารย์ได้นี่มันได้ทันทีมันเป็น instant มันเป็น instant happiness มันได้ทันที ความสุขที่นักเรียนได้ก็ได้ทันที
อืม
ถ้าถ้านักเรียนทำ พี บี แอล แล้วไม่มีความสุขก็แปลว่า พี บี แอล นั้น พี บี แอล นั้นยังไม่ไม่ให้เสรีภาพกับเด็กในการช่วยดีไซน์มากเท่าที่ควร เท่านั้นเอง เพราะว่านักเรียนควรจะได้ควรจะมี instant happiness เหมือนกันมีความสุขทันทีคือความสุขเนี่ยได้ทันทีหมด มันถึงจะเป็นแรงเสริมให้ตัว พี บี แอล กับ พี แอล ซี แต่ พี บี แอล ต้องต้องสร้างความสุขมันถึงจะมีแรงเสริมให้นักเรียนยอมทำนักเรียนต้องสนุกก่อน อย่างน้อยก็สนุกมากกว่าการเรียนหน้ากระดาษ แต่ความสุขของอาจารย์นี่ควรจะได้จาก เอ เอ อาร์
อืม
ได้จาก เอ เอ อาร์ ด้วยแล้วก็ได้จากการเห็นนักเรียนเขามีความสุขด้วย
อืม
แล้วก็เห็นเด็กเกเรสักคนที่ ที่เกลียดคณิตศาสตร์อย่างมากหรือเกลียดภาษาอังกฤษอย่างมากเนี่ย
เพียบ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีไม่ว่าจะวัดด้วยมิติอะไรก็ตาม
ไม่ต้องเอาภาษาไม่ต้องเอานักเรียนแสแถวนี้ก็
อ่าพวกนี้เป็น instant happiness แต่พวกนี้มันพิสูจน์ให้ผู้บริหารระดับสูงและฝ่ายกลุ่มนโยบายเนี่ย
เพียบเหมือนกัน
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลสอบ อะไรนะ
อ๋อแต่แต่ลำปางเขารออยู่
เอา จะต้องเดินตามแผนอยู่
กลัวคุณหมอเมื่อย
พอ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 จัดตั้งแล้วก็เดี๋ยวแป๊ก ต้องไปตามธรรมชาติเดี๋ยวจัดตั้งแล้วเดี๋ยวแป๊ก
ลองดู
เชิญอาจารย์ครับ ที่หนึ่งที่สอง